มันแสบไหมคะแสบไหม
มันเจ็บเพราะมันดึงขนครับ
อ๋อ มันดึงขนออกไปด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ อ้อ
ว้ายใจเย็น
น่าจะลองแกะได้ครับพี่เพราะมันโกนขนไปแล้วครับ
ดึงได้ แต่คนอาจจะขึ้นแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
อ๋ออันนี้เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บปะ
กำลังคลีนนะคะ
อะไรเจ็บเดี๋ยวผมร้องเอง
โอเค
ดึงเลยพี่หน่อย
อย่าร้องดังนะตกใจ
โอ้ยเจ็บจริง โทษนะ
แอะอย่างนี้แหละ
อ้อ
ว้าย
ออกง่ายขนาดนั้น แป๊บนึงให้โอกาสน้ำร้อนได้
แม่งเหมือนงูลอกคราบเลย
วาง ห้องไหนอ่ะเดี๋ยวโทรกันดิ ดึงนะพี่มันแบบมันไม่มีผลนะมันไม่รู้สึกอะไรเลย
น้ำ
แสดงเอฟเฟกต์คนดูในกล้องไม่รู้เลยว่าเรามีพุงนะ